สวัสดีครับ นี้ อนุบาลลูกไก่นะครับ ตอนกลางคืนผมไม่เปิดไฟนะครับเนี่ย ชุดนี้เอามาจากสวนนะครับ ตอนนี้ก็เอามาอนุบาลเองหมดนะครับ ชุดนี้จะ มีตัวโตอยู่หนึ่งนะครับให้มันเป็นพี่เลี้ยงนะครับ สอนจะให้มันสอนน้องๆกินอาหาร กินน้ำนะครับ มันก็จะทำตามตัวโตนะครับ มีเอาไว้เป็นพี่เลี้ยงหนึ่งตัว ต้องหาตัวที่มันไม่จิกตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวมันก็จะทำตามไอ้ตัวโตๆเนี่ยนะครับ ก็เปิดไฟไว้ให้ตอนกลางคืน ช่วงนี้มันไม่ค่อยหนาวแล้วนะครับ เปิดให้แค่ตอนกลางคืนพอนะครับ เพราะว่าจะปกติจะอนุบาลในกล่องนะครับพอดีตอนนี้ในกล่องมันเต็มนะครับ ก็เลยให้มาอยู่บนกรงไปก่อน มันก็จะทำตามไอ้ตัว โตนะครับ นะครับมันจะสอนในตัวเล็กๆกินนะครับ ไอ้พวกตัวเล็กจะทำตามนะครับ ผมจะให้มีพี่เลี้ยงตัวหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่ามัน ไอ้พวกตัวเล็กๆนี่มันยัง ออกมาใหม่แล้วยังไม่ กำลังหัดกินข้าวนะครับ มันก็จะทำตามไอ้ตัวโตนะครับ บางที่ก็อาจจะไม่ใช้นะครับบางที่ก็อาจจะให้อยู่ไอ้พวกตัวเล็กๆอยู่ด้วยกันนะครับ ทำได้หมดนะครับ มันก็จะกินไปเรื่อยๆนะครับ ก็ส่วนน้ำก็ใช้ไบโอ B12 นะครับ มันจะอากาศจะเย็นช่วง เช้าๆนะครับตอนใกล้สว่างนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามันแข็งแรงยังไงก็ ค่อยเอาไปปล่อยไว้ ล็อกดินนะครับ